วันนี้มาวาดบิกินี่แบบง่ายๆกันค่ะ ลงแสงและเงาโดยใช้เพียงหนึ่งสีเท่านั้น Copy บัตรนะคะ แล้วก็คลิกหนึ่งที กดตรงนี้ แล้วก็ปรับตรงนี้ค่ะ ยิ่งปรับไปทางขวามากเท่าไหร่ เส้นก็จะยิ่ง smooth มากขึ้น แต่ว่าเส้นมันก็จะโค้งน้อยลงด้วยค่ะ ยังไงก็ต้องลองเอาที่เหมาะสมที่ชอบนะ นี่มันก็จะเส้นดู smooth มากขึ้นค่ะ วาดบิกินี่ก็เริ่มจากวาดสามเหลี่ยมเลยนะคะ ลากเส้นด้านบนเป็นสายของคอ เติมโบนิดนึง แล้วก็เติมเส้นเชื่อมค่ะ กางเกงในตัวจิ๋ว อืม บัตรมันก็จะมีความหนาไม่เท่ากัน แล้วก็เติมความหนาได้ค่ะ เติมโบนิดนึง แล้วก็เติมเส้นหนารอบๆ เอาเท่าที่ชอบนะ เสร็จแล้วกดที่ reference ค่ะ เดี๋ยวเราจะลงสีกัน สร้าง layer ใหม่ไว้ด้านใต้นะ แล้วก็เทสีลงไปเลยค่ะ ถ้าเราเทสีหลายรอบเนี่ย มันจะขึ้นปุ่มสีน้ำเงินด้านบน กดแล้วก็จิ้มไปที่ส่วนที่เราต้องการลงสีค่ะ สร้าง layer ใหม่กด Multiply สำหรับทำเงาค่ะ ใช้สีเดิมที่ใช้ตะกี้เลยค่ะ ปาดเป็นเงาเลยค่ะ ลงสีด้านข้างแล้วก็เติมรอยย่นของบิกินี่นิดนึงค่ะ ลงสีตรงขอบนะ แล้วก็ลงสีตรงเป้าด้านล่างด้วยค่ะ ตรงที่แสงลงไม่ถึงนะ แล้วก็สร้างอีก layer ค่ะ เลือกสกรีน ใช้สีเดิมเลย ปาดไปอีกฝั่งหนึ่งของเงาค่ะ ถ้าเงาอยู่ขวาก็ปาดแสงด้านซ้าย เงาอยู่ข้างล่างก็ปาดแสงด้านบนค่ะ เติมวงรีเล็กๆน่ารัก จะช่วยทำให้ภาพดูน่ารักตะมุตะมิขึ้นนะ อืม เรียบร้อย เสร็จแล้วเรามาเปลี่ยนสีเส้นกันค่ะ กดที่ layer เส้นเลือก Alpha Lock ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เลือกสีที่อยากได้เลยค่ะ เทไปที่เส้น หรือว่าจะค่อยๆระบายก็ได้นะ อันนี้มีลองเลือกสีน้ำตาลดู ก็จะเป็นประมาณนี้ เราสามารถย้อมสีเส้นให้ไล่แสงไล่สีได้นะคะ ด้วยการใช้บัตรราวบัตรนะ แล้วก็ระบายสีไป มันจะฟุ้งๆค่ะ เส้นก็จะดูมีสีแบบอ่อนเข้ม เราก็เพิ่มเงาให้บิกินี่นิดนึงค่ะ สร้าง layer ใหม่ กด Clipping Mask จิ้มที่เงา แล้วก็ปาดเลยค่ะ ปาดด้านล่างนะ นี่ก็จะดูมีมิติมากขึ้นค่ะ ง่ายๆ เสร็จแล้ว